ฉันเพิ่งเกิดก็ถูกย่าขายให้กับราชาแห่งงูเป็นภรรยาเพราะบิดาขโมยงูตัวเมียไปตัวหนึ่งแล้วก็หนีไปและฉันก็กลายเป็นเครื่องบูชายัญเพื่อไถ่บาปให้บิดาไม่เพียงแต่ถูกราชาแห่งงูทารุณ และรังแกมาตลอด18 ปียังถูกบังคับให้ช่วยคนในศาลายาและสะสมบุญกุศลเพื่อชดใช้กรรมอีกฉันคิดว่าชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้พบกับบิดาอีกแล้วแต่ฉันไม่คาดคิดว่าครอบครัว3คนนั้นจะตามมาถึงที่นี่ภายใต้การข่มขู่ของราชาแห่งงูฉันจึงต้องเปิดประตูให้พวกเขาอย่างจำใจในช่วงเวลาที่พวกเขาเห็นฉันแม่ของฉันหลีหัวกระโจนเข้ามาโอบกอดฉันไว้ทันทีลูกสาวที่น่าสงสารของแม่ในที่สุดก็เจอเธอแล้วพ่อของฉันเสินสู้มองมาที่ฉันแล้วน้ำตาก็ไหลออกมาสองหยดที่รักอย่าตื่นเต้นมากเกินไปนะถึงฉันจะดีใจที่ได้เจอลีลีแต่ก็อย่าไปทำให้เด็กตกใจเลยหลังจากที่เสินสู่ชักชวนลี่หัวก็ปล่อยฉันเสียทีเขาเหลือบมองไปที่บ้านพักของฉันเธออยู่ที่แบบนี้เหรอที่นี่โทรมเกินไปแล้วกลับไปอยู่กับพวกเราเถอะค่ะต่อไปนี้ครอบครัวเราสี่คนจะไม่แยกจากกันอีกแล้วตอนเด็กๆฉันเคยจินตนาการภาพที่พ่อแม่กลับมาเยี่ยมฉันนับไม่ถ้วนพอโตขึ้นมาภาพที่ฉันจินตนาการไว้เริ่มแตกสลายฉันคิดไว้แล้วถึงแสนคำพูดในใจบทสนทนาตอนได้พบกับพ่อแม่ทุกคำพูดเหมือนกับที่พวกท่านเคยเขียนถึงยายในจดหมายอย่าให้เสินเย่ดาวเคราะห์ร้ายรู้ที่อยู่ของพวกเราคำพูดที่โหดร้ายแบบเดียวกันแต่ตอนนี้ฉันต้องกลืนคำพูดเหล่านั้นลงไปเพราะฉันรู้ว่าหนานจริงอยู่ข้างหลังเฝ้าดูฉันอยู่เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเจอกับอะไรที่แย่กว่าความตายการลงโทษที่เจ็บปวดเมื่อเผชิญกับคำเชื้อเชิญของหลี่หัวที่ให้ฉันกลับบ้านไปกับเขาฉันจึงได้แต่พยักหน้ารับระหว่างทางกลับไปกับพวกเขาในขณะที่ฉันหันไปมองนอกหน้าต่างรอยยิ้มที่อ่อนโยนบนใบหน้าของหลี่หัวก็หายไปในทันทีจากนั้นก็แลกสายตาสื่อความหมายกับเสินสู่ราวกับกำลังเตือนอะไรบางอย่างปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวินาทีแต่ฉันกลับมองเห็นได้อย่างชัดเจนละครรักเรื่องใหญ่เพิ่งเริ่มต้นบทแรกหางจิ้งจอกของคู่สามีภรรยานี้ก็เริ่มเก็บไม่อยู่แล้วหลังจากรถวิ่งมาประมาณ1 ชั่วโมงก็จอดอยู่หน้าวิลล่าหลังหนึ่งในเขตชานเมืองแต่ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรพอเข้าใกล้บ้านพักตากอากาศฉันก็ได้กลิ่นคาวเลือดอย่างแรงพอเข้าไปในบ้านพักตากอากาศกลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหยในห้องนั่งเล่นถึงได้ช่วยกลบกลิ่นนั้นไปได้ลิฟาย่าดึงฉันเข้าไปในห้องนอนอย่างกระตือรือร้นนี่คือห้องของเธอของข้างในเป็นสิ่งที่ฉันกับพ่อของเธอเลือกให้เธอโดยเฉพาะฉันเหลือบมองไปคร่าวๆถึงแม้พื้นที่จะไม่กว้างมากนักแต่เตียงและเฟอร์นิเจอร์ที่จัดวางดูมีราคาแพงมากหลังจากที่ฉันและลี่หัวพูดคุยกันในห้องพักสักครู่เธอก็ขอตัวไปก่อนฉันหันไปมองตำรวจหนุ่มที่อยู่ข้างๆคุณตามฉันมาเพราะกลัวว่าฉันจะจำพ่อแม่ที่แท้จริงไม่ได้ใช่ไหมแต่ฉันก็ไม่คาดคิดคำตอบต่อไปของตำรวจชายกลับเกินความคาดหมายของฉันไปหน่อยฉันแค่อยากดูว่าพวกเขารู้สึกเสียใจจริงๆหรือเปล่าที่ทอดทิ้งคุณฉันถามตำรวจชายกลับไปว่าแล้วตอนนี้คุณเห็นแล้วไงต่อล่ะตำรวจชายจ้องมองฉันด้วยสีหน้าเรียบเฉยทำหน้าที่ของเจ้าเถอะฉันคิดว่าหลังจากการพูดคุยที่ไม่ค่อยจะสนุกสนานครั้งนี้ตำรวจชายคงจะหายตัวไปเหมือนอย่างเคยแต่เขากลับยังคงอยู่ในห้องแม้กระทั่งตอนไปกินข้าวที่ห้องอาหารต่อมา เขาก็ยังคงอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลาครอบครัวเซิน3คนบนโต๊ะอาหารไม่สามารถมองเห็นเขาได้พวกเขาตักอาหารให้ฉันไม่หยุดเลยแล้วก็ถามไถ่ชีวิตฉันใน18ปีที่ผ่านมาไปด้วยคุยไปคุยมาก็พูดถึงเรื่องราชาแห่งงูลีฮัวมองฉันด้วยสีหน้ากังวลแล้วถามว่ายายของเธอบอกว่าเธอแต่งงานกับราชาแห่งงูแล้วเขาดีกับเธอไหมฉันเหลือบมองตำรวจชายที่อยู่ข้างๆแล้วพูดเบาๆว่าโดยทั่วไปบางครั้งเขาจะทำร้ายฉันคำตอบที่ดีทำให้สีหน้าของลี่ฮวาไม่ค่อยเป็นธรรมชาติแต่ไม่นานเขาก็ตาแดงขึ้นใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดพูดว่าเป็นความผิดของพวกเราหลายปีมานี้ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เลยหรือว่าคุณจะเรียกเสี่ยวหวังออกมาครอบครัวเราจะได้อยู่ด้วยกันกินข้าวกันก่อนนะลูกแล้วเราก็ค่อยมาดูกันว่าเสี่ยงเชียงมีอะไรต้องการอีกไหมพวกเราเป็นพ่อแม่จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อให้ความสัมพันธ์ของพวกหนูดีขึ้นบ้างซุนซูพูดต่อทันทีว่าใช่ค่ะหรือว่าจะให้เรียกเสียงเชียงออกมาดีมีอะไรก็คุยกันตอนกินข้าวดีกว่าฉันเงยหน้าขึ้นมองไปที่สองคนที่โต้ตอบกันอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วก็ถึงบางอ้อที่แท้ครอบครัวนี้ต้องการใช้สถานะภรรยาของฉันที่เป็นงูไปพบกับหนานจิงหางจิ้งจอกที่ซ่อนไม่อยู่ก็โผล่ออกมาครึ่งหนึ่งอีกแล้วฉันไม่รู้ว่าหนานจิงคิดอย่างไรก็เลยไม่ตอบคำถามนั้นทำเป็นตักอาหารแล้วหันไปถามตำรวจชายด้วยสายตาหลังจากได้รับสัญญาณจากฉันแล้วตำรวจชายก็ปฏิเสธทันทีบอกว่าให้บอกพวกเขาไปว่าเรื่องฆ่าเมียสามารถแก้แค้นได้แต่เรื่องอื่นอย่าได้คิดเลยฉันแปลความหมายของตำรวจชายให้ครอบครัวซึมทั้ง3คนฟังเจ้ายักษ์พูดว่าพวกท่านไม่คู่ควรที่จะนั่งโต๊ะเดียวกับเขายิ่งไม่คู่ควรที่จะกินข้าวและพูดคุยธุรกิจด้วยกันบรรยากาศบนโต๊ะอาหารก็เลยกลายเป็นอึดอัดอย่างมากผ่านไปไม่กี่วินาทีเซินยูมองฉันแล้วเย้ยอย่างเย็นชาว่าเมื่อครู่ฉันไม่ได้เห็นเธอพูดคุยกับเจ้ายักษ์เลยสักนิดเขาบอกคุณยังไงว่าพวกเราไม่คู่ควรกันฉันว่าคุณนั่นแหละไม่อยากให้พวกเราเจอกันฉันเงยหน้ามองเซินยูทำไมฉันจะไม่อยากให้พวกคุณเจอกันล่ะก็กลัวว่าเขาจะสนิทกับพวกเราไงอย่างนั้นพิษร้ายของคุณก็จะไร้ผลสิมองดูสีหน้าเย่อหยิ่งของเซินยูฉันเข้าใจความหมายของเขาแล้วดังนั้นเธอคิดว่าราชาแห่งงูเลือกฉันเป็นภรรยาของเขาเป็นเพียงความบังเอิญแต่ตอนนี้เธอมาแล้วราชาแห่งงูจะเปลี่ยนใจเลือกเธอเป็นภรรยาเซินยูที่ถูกฉันเปิดโปงความคิดในใจทันทีนั้นหน้าแดงก่ำเธอพูดอะไรบ้าๆเนี่ยฉันไม่ต่ำช้าอย่างเธอหรอกที่จะไปเป็นภรรยาของงูห้ามไม่ให้คนของเราลบหลู่เจ้าพญางูเซินสู้ตวาดลั่นพร้อมกับตบโต๊ะหลังจากดูเซินยูเสร็จเขาก็หันมามองฉันสีหน้าไม่เหมือนก่อนหน้านี้แล้วไม่เป็นมิตรเหมือนเดิมถึงแม้หลายปีมานี้เราจะไม่ได้สั่งสอนเจ้าเองโดยตรงแต่คุณยายเจ้าต้องเคยบอกเจ้าแล้วว่าอย่าเห็นแก่ตัวเกินไปพญางูตัวนี้มาเพื่อคุ้มครองครอบครัวเราไม่ใช่แค่ของคนเดียวนะคุณไม่ควรคิดแค่เรื่องของตัวเองแล้วห้ามไม่ให้พวกเราเข้าใกล้พระราชาแห่งงูสิได้ยินอย่างนี้ฉันเกือบจะหัวเราะออกมาแล้วถ้าฉันสั่งขั้วโลกใต้ได้ไม่งั้นนะฉันจะให้พวกมันได้ลองลิ้มรสความรู้สึกที่ถูกหางงูรัดคอพูดมาถึงตรงนี้ฉันก็เข้าใจหมดแล้วจุดประสงค์ของครอบครัวนี้คงไม่ใช่แค่เพียงอยากมาพบกับนำจองเพียงเท่านั้นน่าจะมากกว่านั้นคือพวกเขามาขอร้องอะไรบางอย่างจากเขาเนื่องจากนำจองได้ปฏิเสธอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่อยากพบฉันเองก็ไม่อยากจะพูดจาอ้อมค้อมกับพวกเขาอีกแล้วจึงลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่า ถ้าพวกท่านมีเรื่องอะไรจะขอร้องราชาพญานาคถ้าพวกเจ้ามีเรื่องอยากขอร้องราชางูสามารถทำได้โดยตรงในขณะที่ถวายบูชากับรูปเคารพของเขาพูดว่าข้าเป็นเพียงทาสตัวเล็กๆที่พวกท่านขายให้เขามาพูดจาอะไรเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้เซินสู้โกรธจัดลุกขึ้นยืนจะตีข้าลีหัวรีบดึงเขาไว้อุ๊ยท่านใจเย็นใจเย็นหน่อยสิคะแล้วเขาก็ปลอบเซินสู้แล้วก็ดึงฉันให้กลับไปนั่งลงอีกถ้าตอนนี้เจ้าแห่งงูไม่อยากพบเราก็ไม่ขอฝืนใจแล้วแต่คุณอยู่กับคุณยายมานานขนาดนี้วิชาหมอผีก็คงเรียนจบแล้วใช่ไหมตอนนี้พ่อคุณกำลังขอเงินลงทุนอยู่จริงๆแล้วก็เกือบตกลงกันได้แล้วแต่คนลงทุนลูกสาวของเศรษฐีป่วยเป็นโรคประหลาดขึ้นมาคุณช่วยรักษาโรคให้เธอหน่อยได้ไหมคะหลังจากที่หลี่หัวและเซินสู้พูดจบก็มองฉันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังอย่างนั้นแต่ยิ่งพวกเธอมองแบบนั้นฉันก็ยิ่งอยากปฏิเสธแต่ทันใดนั้นตำรวจชายก็ส่งสายตาให้ฉันฉันเงียบไป 2-3 วินาทีแล้วจึงพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจเห็นดังนั้นหลี่หัวก็ตื่นเต้นลุกขึ้นมาเพิ่มอาหารให้ฉันอีกและรีบวิ่งไปห้องครัวนำนมอุ่นๆมาให้ฉันหนึ่งแก้วฉันรับนมที่หลี่หัวส่งมาแล้วดื่มไปอึกหนึ่งใจฉันก็เย็นลงไปครึ่งหนึ่งอีกแล้วในนมนี่กลับมีส่วนผสมคล้ายยานอนหลับอยู่และปริมาณก็ไม่น้อยเลยแต่ฉันไม่ได้แสดงอาการอะไรออกไปกลับดื่มนมจนหมดแก้วต่อหน้าต่อตาครอบครัวสั้นหลังจากดื่มนมเสร็จฉันก็บอกว่าง่วงนอนหน่อยๆหลังจากดื่มนมเสร็จฉันก็บอกว่ารู้สึกง่วงนอนฉันอยากกลับไปนอนห้องคราวนี้หลี่หัวก็ไม่เกรงใจฉันแล้วกลับถึงห้องฉันลุกขึ้นนั่งทันทีหยิบเข็มจากกล่องยาออกมาแล้วก็จิ้มที่จุดใบหุ้ยจุดที่ช่วยให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอย่างจุดใบหุ้ยบนศีรษะสติที่เคยมัวหมองค่อยๆสว่างไสวขึ้นฉันรักษาความรู้สึกตัวไว้ตลอดจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนด้านนอกก็มีเสียงประตูชนกันอย่างกระทันหันเสียงดูเหมือนจะมาจากประตูหลังฉันเดินไปที่หน้าต่างแล้วเปิดม่านเล็กน้อยเห็นชายหนุ่มสองคนกำลังแอบแอบลอบๆเปิดประตูแล้วเดินไปที่ลานหลังบ้านแรกๆฉันก็คิดว่าเพราะบ้านหลังนี้อยู่ห่างไกลเกินไปโดนขโมยของแล้ววินาทีต่อมาก็เห็นหลี่หัวโบกมือให้ชายสองคนตอนนั้นความคิดของฉันเริ่มแปรเปลี่ยนไปด้วยความสงสัยฉันจึงเปิดประตูห้องเล็กน้อยผ่านช่องเล็กๆฉันเห็นหลี่หัวและชายสองคนเข้าไปในบ้านพักแล้วหยุดอยู่ที่หน้าห้องสำหรับเล่นละครจากนั้นหลี่หัวก็ใช้ท่าทางเขาชี้มือให้ชายสองคนเข้าไปในห้องแล้วเขาก็ช่วยปิดประตูเงียบๆก่อนจะเดินไปยังห้องนอนของเขาและเสินสู้ในขณะที่ส่งหลี่หัวปิดประตูฉันโล่งอกไปได้พักหนึ่งแต่ไม่นานก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นในบ้านพักตากอากาศทำให้ประสาทฉันตึงเครียดขึ้นมาทันทีเสียงกรีดร้องนั้นแหลมสูงและน่ากลัวฟังดูทิศทางน่าจะเป็นห้องนอนที่มีผู้ชายสองคนเข้าไปเมื่อครู่และฉันจำได้อย่างชัดเจนว่าตอนเย็นเฉินหวูก็ออกมาจากห้องนั้นฉันนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาอย่างกล้า เสียงโซปราโนที่ดังสนั่นเมื่อครู่ก็ค่อยๆเบาลงบางครั้งก็ปนกับเสียงหายใจหอบหนักๆของผู้ชายได้ยินอย่างนี้แล้วฉันก็ตอบสนองช้าไปหน่อยก็รู้ว่าตอนนี้ในห้องนอนของเสินหวูกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่แต่พฤติกรรมประหลาดๆของแม่ที่หาผู้ชายให้ลูกสาวนี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยไม่นานก็ได้ยินเสียงแหลมสูงของผู้หญิงจากห้องของเสินหวูเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆฟังแล้วหงุดหงิดจริงๆแต่ในใจก็รู้สึกว่ามันคงไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกทันใดนั้นฉันได้ยินเสียงผู้ชายทุ้มๆเบาๆที่ข้างหูเพราะเหรอฟังอย่างเพลินเลยนะฉันตกใจสุดขีดหันกลับไปโดยไม่รู้ตัวใบหน้าของตำรวจผู้ชายอยู่ตรงหน้าฉันพอดีไม่ใช่ว่าคุณกลับไปหลังกินข้าวเย็นแล้วเหรอฉันอยู่ข้างๆคุณตลอดมาแค่ไม่อยากให้คุณเห็นเท่านั้นเองคำตอบของตำรวจชายทำให้ฉันยิ่งรู้สึกอึดอัดแล้วก็ในจังหวะนั้นเองเซินหยูก็เหมือนกับได้รับการกระตุ้นบางอย่างเสียงยิ่งไพเราะและสูงขึ้นฉันรีบลุกขึ้นแล้วอยากจะปิดประตูห้องแต่ตำรวจชายก็ห้ามการกระทำของฉันไว้ฟังเยอะเรียนรู้เยอะๆคราวหน้าเธอจะได้ทำได้ดีขึ้นฉันอดด่าในใจไม่ได้บ้าไปแล้วแต่ด่าก็ด่าฉันก็ยังคงแอบฟังต่อไปอย่างว่าง่ายแต่เสียงนี้ฟังแล้วฉันรู้สึกอึดอัดจริงๆเลยหาเรื่องคุยเพื่อเปลี่ยนเรื่องครอบครัวสกุลเฉินพูดตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกเขานับถือคุณมาโดยตลอดในฐานะเทพผู้พิทักษ์ของครอบครัวพวกเขาท่านคงจะรู้ว่าสภาพครอบครัวนี้เป็นอย่างไรในปัจจุบันเทพผู้พิทักษ์อะไรกันนอกจากตอนแรกที่พวกเขาได้บูชาเทพเจ้าที่บรรจุเสริมพลังให้ร่ำรวยถึง3ชั่วอายุคนแล้วฉันไม่ได้มองพวกเขามองอีกเลยนานจิงขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจฉันกำลังจะถามอะไรเพิ่มเติมแต่จู่ๆก็ถูกเสียงกรีดร้องจากห้องของเสินหยูขัดจังหวะฟังดูแล้วเหมือนเป็นเสียงของชายหนุ่มทั้งสองคนนั้นแรกๆฉันคิดว่าพวกเขากำลังเล่นเกมอะไรที่น่าตื่นเต้นอยู่แต่ยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่ถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อห้องเริ่มมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือของทั้งสองคนหลังจากนั้นฉันก็สามารถยืนยันได้ว่าทั้งสองคนนี้ต้องได้เห็นภาพที่น่ากลัวอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่เพิ่งจากไปลี่หัวเดินออกมาอีกครั้งข้างหลังเขายังมีเสินสู้ตามมาด้วยทั้งสองคนเดินมาถึงหน้าห้องของเสินอยู่แล้วก็เคาะประตูไอ้อยู่รีบรีบส่งคนพวกนั้นไปซะไม่นานหลังจากที่พวกเขาเตือนเสร็จเสียงร้องที่ดังขึ้นขึ้นลงลงอย่างน่าเวทนาในห้องของเสินอยู่ก็หายไป แล้วก็ผ่านไปอีกไม่กี่วินาทีประตูห้องเปิดออกจากด้านในฉันก็ได้พบกับเสินหยูที่ร้องเพลงอย่างเหน็ดเหนื่อยมาทั้งคืนสักทีแต่สภาพของเขาตอนนี้มันเกินความคาดหมายของฉันจริงๆเห็นเขาสวมชุดนอนสีแดงเปิดประตูแล้วโบกมือให้ทั้งสองคนเข้าไปในห้องแต่ในมือที่เซินหวูยกขึ้นนั้นกลับมีมีดปังตอเปื้อนเลือดอยู่ในมือลีหัวและเซินสู้ทำท่าเหมือนเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาเดินเข้าไปในห้องโดยตรงเซินหวูก็หันตัวเดินตามเข้าไปหลังจากที่เห็นด้านหลังของเขาแล้วฉันถึงได้รู้ว่าชุดนอนของเขาไม่ใช่สีแดงแต่เป็นสีขาวล้วนชุดนอนด้านหน้าเปื้อนเลือดไปหมดแล้วภาพตรงหน้านั้นช่างน่าตกใจเหลือเกินฉันถึงกับหายใจไม่ทั่วท้องผ่านไปประมาณ1 นาที ทั้งสามคนจึงเดินออกมาจากห้อง พวกเขายกถุงสีดำออกมาด้วย เดินออกไปนอกวิลล่าของหวัง ข้างในดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่าง คล้ายกับรูปร่างของคน แล้วก็ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูท้ายรถในสนาม และเสียงสตาร์ทรถยนต์ ฉันวิ่งไปที่หน้าต่างห้อง มองผ่านกระจก เห็นรถจี๊ปคันหนึ่งขับไปทางภูเขาหลังบ้าน ฉันอยากให้ตำรวจชายตามไปดู แต่ยังไม่ทันหันหลังกลับ ก็มีคนมาบีบคอฉันจากด้านหลังแล้วดึงขึ้นไป ในทันใดนั้นฉันรู้สึกเหมือนตัวลอยๆ ขณะที่ฉันกำลังประหลาดใจอยู่ พอฉันก้มลงไปดู ก็เห็นร่างของตัวเองลอยอยู่กลางอากาศ ความรู้สึกไร้น้ำหนักอย่างรุนแรงทำให้ฉันเกือบกรีดร้องออกมา แต่เร็วมาก มีมือสองข้างโอบเอวฉันจากด้านหลัง แล้วก็ได้ยินเสียงตำรวจผู้ชายพูดว่าอย่ากลัว แค่จิตหลุดออกจากร่างเท่านั้นเอง เร็วมาก พวกเราก็ตามรถจี๊ปที่จอดอยู่กลางเขาไปทัน ตำรวจผู้ชายอุ้มฉันลงมาในป่าอย่างช้าๆ เห็นครอบครัวตระกูลสั้น3คนลงจากรถพร้อมกับจอบเหล็ก3อัน พวกเขาขุดตรงจุดหนึ่ง จุดนั้นน่าจะมีหลุมอยู่แล้วลึกพอสมควร ทั้ง3คนขุดไปไม่กี่ที ดินด้านบนก็ยุบลงไป จากนั้นพวกเขาก็เปิดท้ายรถ แล้วยกถุงสีดำออกมา เห็นได้ว่าเสินสู้สั่งให้ผู้หญิงคนนั้น วางถุงสีดำลงบนพื้นราบๆ แล้วเขาก็คุกเข่าลงไปเอง แล้วดึงซิปกระเป๋าขึ้น แน่จริงด้วย ข้างในมีของที่เพิ่งเอาออกจากตัวชายสองคนนั้น ที่สนุกสนานกับเสี่ยวหยูคำตอบนี้ ฉันได้มาจากเสื้อผ้าในกระเป๋า เพราะศพสองศพตรงหน้า ร่างกายถูกถลกหนังออกจนหมดแล้ว เหลือเพียงเนื้อหนังที่น่าสะพรึงกลัวโผล่พ้นออกมา แต่สิ่งนั้นยังไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ฉันตกตะลึงที่สุด ฉันสังเกตเห็นหลุมลึกที่พวกเขาสามคนเพิ่งขุดขึ้นมา ฉันเหลือบมองลงไปในหลุมนั้นเพียงแวบเดียว ก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวแล้ว ในหลุมลึกประมาณ 5-6 เมตรนั้น เต็มไปด้วยศพมากมายจนนับไม่ถ้วน ตอนนี้คนในครอบครัวสั้นสามคนได้โยนศพใหม่ทั้งสองศพลงไปในหลุมลึกแล้ว ขณะฝังก็ยังคุยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ฉันรู้สึกขยะแขยงกับครอบครัวที่บิดเบี้ยวและโหดร้ายนี้เหลือเกิน ฉันกำลังจะถามตำรวจผู้ชายว่าควรทำอย่างไร หันไปมองอีกที กลับพบว่าดวงตาสีม่วงคล้ายงูของเขามีแรงปรารถนาฆ่าอย่างรุนแรง ฉันรู้สึกได้ถึงความกดดันที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจากตำรวจชายคนนั้นชูเชิญ ฉันเดาว่าเขาคงนึกถึงภรรยาสุดที่รักของเขา ที่เสียชีวิตเพราะเซินซูมองดูตำรวจชายผู้มีแววตาเต็มไปด้วยความแค้นตรงหน้า ฉันนึกภาพตามไปแล้วว่า เขาจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ แล้วจะเข้าไปฆ่าเซินสู้ให้แหลกละเอียด แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากแสดงสีหน้าออกมาตอนนั้น ไม่มีท่าทีอื่นใด แค่พาฉันกลับเข้าร่างเดิมอย่างเงียบๆ คงเป็นอาการข้างเคียงหลังจากที่วิญญาณออกจากร่างเป็นครั้งแรก ฉันนอนหลับไปบนเตียงอย่างง่วงๆ เมื่อตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น ห้องก็ไม่มีเงาของตำรวจชายคนนั้นแล้ว ฉันเพิ่งออกจากห้อง ก็เห็นลี่หัวยืนอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วก็ทักทาย ทานข้าวเช้าเสร็จแล้ว แล้วเซินสู้ก็ขับรถพาฉันไปที่บ้านของนักลงทุน หลังจากลงจากรถฉันก็เห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความยินดี ฉันมองไปที่เซินสู้ข้างๆด้วยสีหน้าสงสัย ที่บ้านนักลงทุนมีงานแต่งงานหรือเปล่า ถ้าที่บ้านมีงานมงคล ฉันไปเยี่ยมไข้แบบนี้ดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เซินสู้ยิ้มแย่ๆออกมา คนที่จะแต่งงานนั่นแหละ คือคนไข้ที่คุณอยากเจอ ฉันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน หรือคุณจะเข้าไปดูเองดีกว่า พอดีนี่เป็นบ้านพักตากอากาศ มีชายหญิงวัยกลางคนคู่หนึ่งเดินออกมา เซินซูเห็นทั้งสองคน รอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นก็ปรากฏบนใบหน้าทันทีด้วยความสุภาพฉันยิ้มแล้วพยักหน้าให้สามีภรรยาคู่กลางคนท่านผู้นี้คือพี่ชายของเสินบุตรสาวของท่านที่ป่วยหนักสายตาของประธานซุนที่มองมาที่ฉันเต็มไปด้วยความไม่ไว้ใจฉันก็ขี้เกียจจะพูดมากกับพวกเขาจึงพูดออกไปตรงๆว่าโรคของบุตรสาวท่านคงหนักมากแล้วเราไปหาหมอกันก่อนดีกว่านะถึงแม้ประธานซุนจะไม่ไว้ใจฉันแต่ก็ยังโบกมือเรียกฉันงั้นตามฉันมาเลยแล้วหันไปหาเซินสู้ที่ตามมาด้านหลังเตรียมจะเข้าไปด้วยเสียงแข็งมากรออยู่ข้างนอกก่อนนะวันนี้เธอเข้าไปไม่สะดวกเซินสู้กำลังจะก้าวเท้าซ้ายออกไปชั่วขณะนั้นหยุดนิ่งอยู่กับที่รอยยิ้มที่เคยเปี่ยมไปด้วยความเอาใจใส่แข็งค้างอยู่บนใบหน้าภายในบ้านพักตากอากาศถึงแม้จะตกแต่งอย่างยิ่งใหญ่กว่าภายนอกแต่กลับว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ฉันตามประธานซุนและภรรยาเข้าไปในห้องด้านหน้าแล้วก็เห็นหญิงสาวที่สวมชุดแต่งงานนอนอยู่บนเตียงนางหลับตาสนิทและกอดป้ายวิญญาณแบบโบราณที่ไม่มีชื่อเอาไว้ในอ้อมแขนเมื่อเห็นเช่นนั้นฉันจึงขอให้คุณนายซุนเล่าเรื่องของลูกสาวท่านก่อนเรื่องราวโดยละเอียดลูกสาวของประธานซุนชื่อว่าซุนเฉียวเพราะฐานะทางบ้านร่ำรวยจึงมีนิสัยร่าเริงแจ่มใสตั้งแต่ซุนเฉียวโตเป็นผู้ใหญ่ความสนใจและงานอดิเรกที่ใหญ่ที่สุดของเขาก็คือการเดินทางไปเที่ยวทั่วทุกแห่งหนและชอบไปในที่ที่เล็กๆแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวและตำนานมักจะออกไปทีละ10 วันครึ่งเดือนก็ติดต่อไม่ได้เลยแต่ไม่คาดคิดว่าสิ่งแรกที่ซุนเฉียวทำหลังจากกลับมาจากการเดินทางครั้งนี้ก็คือบอกกับพ่อแม่ว่าจะแต่งงานกับผู้ชายที่รู้จักกันระหว่างการเดินทางและจะย้ายไปอยู่ที่เมืองของเขาเพื่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดไปหลังจากประธานซุนทราบเรื่องนี้แล้วจึงขอพบกับผู้ชายคนนั้นแต่ประโยคถัดมาของซุนเฉียวกลับทำให้พวกเขาตกตะลึงซุนเฉียวชี้ไปที่อากาศข้างๆตัวแล้วพูดว่าผู้ชายอยู่ที่นี่แล้วก็บอกให้พ่อแม่อย่าแกล้งทำเป็นไม่เห็นประธานซุนกับภรรยาเห็นลูกสาวสีหน้าตอนนั้นไม่เหมือนกับกำลังล้อเล่นจึงรีบพูดว่าพวกเขาไม่ได้แกล้งทำเป็นแต่จริงๆแล้วมองไม่เห็นเวินเยี่ยนซุนเฉียวโกรธและทะเลาะกับพวกเขารุนแรงมากแล้วก็ขังตัวเองอยู่ในห้องหลายวันหลายคืนไม่ได้ออกไปไหนเลยต่อมาคุณพ่อคุณแม่ของประธานซุนกลัวว่าลูกสาวจะเกิดเรื่องถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปจึงรีบแสดงออกว่าเห็นด้วยกับแฟนหนุ่มของเธอและยินยอมให้ทั้งคู่แต่งงานกันซุนเฉียวจึงพอใจและคืนดีกับพ่อแม่แต่หลังจากนั้นอาการของเธอกลับแย่ลงเรื่อยๆทุกวันพูดคนเดียวอยู่บ้านกับอากาศประธานซุนและภรรยาสงสัยซุนเฉียวอาจจะถูกผีสิงจึงได้แนะนำให้ไปหาหมอผีหลายคนใช้เงินไปเยอะแต่โรคก็ยิ่งหนักขึ้นซุนเฉียวเริ่มนอนไม่หยุดจากครึ่งวันเป็นทั้งวันแล้วก็เป็นหลายวันติดต่อกันนอนไม่ตื่นสถานการณ์แบบนี้ดำเนินมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อวานนี้ซุนเฉียวตื่นขึ้นมาแล้วก็แจ้งให้พวกเขาทราบอย่างกระทันหันว่าอีก2 วันข้างหน้าคือวันแต่งงานอย่างเป็นทางการให้พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อมโดยเร็วสิ่งที่น่ากลัวก็คือขณะที่ซุนเฉียวพูดเสียงที่ได้ยินกลับเป็นเสียงผู้ชายตอนนั้นเองที่พวกเขาจึงยืนยันได้ว่าผู้ชายที่ซุนเฉียวพูดถึงนั้นที่แท้ก็มีอยู่จริงเพียงแต่พวกเขายังไม่เคยเห็นเท่านั้นเองการพบกันครั้งนี้ทำให้ประธานซุนและภรรยาตกใจไม่น้อยจึงรีบจัดเตรียมทุกอย่างตามที่เขาสั่งและแอบไปเชิญพระอาจารย์ปราบผีมาอีกหลายคนแต่ว่า พวกคนเหล่านั้นกลับเปลี่ยนใจบอกว่าจะไม่มาอย่างกระทันหันเมื่อวานนี้ตอนนี้พวกเราไม่รู้จะทำอย่างไรดีเมื่อวานพ่อโทรมาบอกว่าคุณรักษาโรคได้รักษาโรคที่ยากจะรักษาได้ทุกชนิดพวกเราจึงเชิญคุณมาข้อมูลของชายคนนี้พวกเราก็ตรวจสอบเบื้องหลังมาแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ4 ปีก่อนสถานที่ที่ฉันวาดก็คือที่อยู่ของลูกสาวฉันสถานที่ที่ไปเที่ยวครั้งสุดท้ายคุณบอกให้ฉันไปดูบ้านฉันนี่มันโดนผีสิงหรือเปล่าหลังจากฟังเขาพูดจบฉันก็พอจะเดาได้แล้วแต่เพื่อให้แน่ใจถึงสาเหตุของโรคฉันเลยจับชีพจรซุนเฉียวอีกครั้งชีพจรของเขาไม่เป็นระเบียบเป็นลักษณะชีพจรที่หยินเจริญและหยางพร่องโดยทั่วไปคล้ายดอกซากุระฉันหันไปมองประธานซุนและภรรยาแล้วบอกการวินิจฉัยโรคสุดท้ายลูกสาวของคุณถูกผีในยมโลกหมายปองไว้แล้วคืนนี้ถ้าลี่เฉิงเขาก็จะต้องไปใช้ชีวิตในยมโลกกับผีตนนั้นประธานซุนฟังจบแล้วถามด้วยความตกใจว่าดอกซากุระคืออะไรดอกซากุระก็คือคนเป็นที่ไปยุ่งเกี่ยวกับความรักในยมโลกแต่ผีส่วนใหญ่มักจะปรากฏตัวในฝันเท่านั้นคบหาและแต่งงานกับคนเป็นสุดท้ายก็จะลากคนเป็นลงไปอยู่ยมโลกด้วยกันแต่กรณีของซุนเฉียวดูจะพิเศษกว่านั้นหน่อยเขาสามารถเห็นผีได้ทั้งกลางวันและในฝันแสดงว่าผีตนนี้ต้องฝึกฝนมาอย่างยาวนานสามารถเดินทางไปมาระหว่างโลกมนุษย์และยมโลกได้อย่างอิสระประธานซุนมองมาที่ฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังมากถ้าผีตนนั้นตามหลอกหลอนเสี่ยวเฉียวอยู่ทำไมการไล่ผีครั้งก่อนถึงได้ไม่มีประโยชน์เลยล่ะพวกฤาษีที่ตื่นขึ้นมานั้นไม่ใช่พวกหลอกลวงก็แค่ไม่มีฝีมืออะไรมากมายเลยถอยหนีไปเพราะถูกผีขู่การไล่ผีล้มเหลวเป็นเรื่องปกติงั้นคุณก็ไม่กลัวว่าจะเดือดร้อนใช่ไหมล่ะหรือกลัวว่าจะถูกผีนั้นแก้แค้นหรือเปล่าข้าเป็นหมอผีการรักษาโรคและช่วยเหลือผู้คนเป็นหน้าที่ของข้าส่วนเรื่องการแก้แค้นนั้นถ้าคืนนี้ข้าสามารถตัดความสัมพันธ์รักที่ไม่พึงประสงค์ได้สำเร็จในระหว่างพิธีแต่งงานข้าและซุนเฉียวก็จะไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไปฟังคำอธิบายของข้าให้จบก่อนประธานซุนถามต่อว่าแล้วคุณต้องการอะไรทางฉันจัดการได้ทันทีในกล่องยาของฉันมีเป่ยซื่อปู้เหอกูเสียนเท้าหมู่เจียคุณแค่ให้คนเอารูปของซุนเฉียวไปที่จือจาผู่ทำตุ๊กตาหุ่นกระดาษที่หน้าตาเหมือนซุนเฉียวขี่ม้าราว8ส่วนแล้วเขียนตาให้ตุ๊กตาด้วยแล้วเขียนวันเดือนปีเกิดของเขาไว้ด้านหลังแต่ต้องเร็วนะฉันต้องกลับมาให้ทันก่อน4 ทุ่มถึงจะทันจัดพิธีกรรมประธานซุนโทรศัพท์สั่งการทันทีมอบหมายงานให้ลูกน้องต่อจากนั้นก็เป็นการรอคอยอันยาวนานเวลา 21 นาฬิกาลูกน้องก็ได้นำตุ๊กตาเย็บปักถักร้อยกลับมาที่วิลล่าฉันได้มันมาดูก็รู้ว่านี่เป็นฝีมือของผู้เชี่ยวชาญแน่ๆรูปลักษณ์และน้ำเสียงของหุ่นกระดาษแทบจะเหมือนกับซุนเฉียวตัวจริงทุกประการแม้กระทั่งดวงตาที่วาดลงไปก็วาดออกมาได้อย่างมีชีวิตชีวาเหมือนกับตัวจริงถ้าคืนนี้ใช้มันหลอกผีคงจะได้ผลดีเกินคาดประธานซุนมองดุดวงตาของตุ๊กตาด้วยความชื่นชมแล้วเขาก็หันไปมองผู้ใต้บังคับบัญชาตามที่ฉันบอกจ่ายเงินให้คนเก่งแล้วหรือยังผู้ใต้บังคับบัญชางดศีรษะแล้วส่งกระดาษพับให้ฉัน คนเก่งบอกว่าไม่ต้องใช้เงินแต่ให้ฉันส่งกระดาษแผ่นนี้ให้เซินหวูอี้ฉันรับกระดาษจากผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วคลี่ออกเห็นมีตัวอักษรอยู่ตัวว่าผีเปิดยากตัวประกันอย่าประมาทผู้เชี่ยวชาญต้องการเตือนฉันผีตนนี้มีพลังมากกว่าที่คิดฉันรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยแต่ตอนนี้เวลาก็ใกล้เที่ยงคืนแล้วเหลือเวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงถึงแม้ผีตนนี้จะแข็งแกร่งกว่าที่คิดก็ตามฉันก็ถอยกลางคันไม่ได้เหมือนกันไม่งั้นเลยเที่ยงคืนซุนเฉียวก็จะตายหลังจากตัดสินใจแล้วฉันก็เริ่มจัดวางพิธีไล่ผีในห้องโชคดีที่พิธีไม่ซับซ้อนหลังจากอุ้มซุนเฉียวออกจากห้องแล้วฉันก็เอาธงของกรมพิธีการมาปูไว้ใต้ผ้าปูที่นอนแล้วก็แต่งชุดเจ้าบ่าวให้กับตุ๊กตาแทนตัวซุนเฉียววางไว้บนเตียงรอจนกระทั่งคืนนี้ผีมาอุ้มไปถ้ามันกล้าแตะต้องร่างกระดาษที่ฉันใช้เลือดหมอผีเขียนคาถาผูกมัดผีลงไปมันจะเหมือนโซ่ตรวนทันทีพันธนาการมันไว้แน่นหนาถึงเวลานั้นจะตัดรักหรือตัดผีก็ขึ้นอยู่กับดาบไม้พิษโบราณในมือฉันแล้วแต่เลือดของสุนัขดำอายุ100 ปีหลังจากที่การเมืองและกฎหมายไม่ดีฉันได้สั่งประธานซุนและภรรยาว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าเข้ามาในห้องนี้อีกมิฉะนั้นหากแผนการผิดพลาดคืนนี้พวกเราทุกคนจะกลายเป็นสินสอดของซุนเฉียวลงนรกไปด้วยกันฉันให้ความร่วมมือกับคำสั่งเสียของประธานซุนและภรรยาไม่นานคนในบ้านก็ไปหลบกันหมดในห้องใต้ดินส่วนฉันไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าห้องของซุนเฉียวใช้ดวงตาข้างเดียวที่ยังไม่เสร็จเพื่อกลบกลิ่นอายของคนเป็นๆชั่วคราวแล้วตั้งใจรอเวลาเที่ยงคืนเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในบ้านหลังใหญ่โตนั้นฉันนึกถึงเสียงนาฬิกาเก่าที่บอกเวลาเที่ยงคืนแป๊ะๆฉันมองผ่านช่องเล็กๆบนประตูตู้เสื้อผ้าเห็นกลุ่มเมฆเหนือวิลล่าพลันปั่นป่วนขึ้นมาต่อจากนั้นจากกลุ่มเมฆนั้นมีเกี้ยวแต่งงานสีแดงสดลอยลงมาบนเกี้ยวมีชายหนุ่มแต่งชุดเจ้าบ่าวสีแดงสมัยโบราณนั่งอยู่รอบด้านเป็นปีศาจและภูตผีมากมายที่กำลังก้มลงกับพื้นถึงแม้ว่าฉันจะเตรียมใจไว้บ้างแล้วแต่พอได้เห็นขบวนขันหมากอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยตาตัวเองก็อดตกตะลึงไม่ได้ตอนนี้ขบวนขันหมากใกล้บ้านพักตากอากาศตระกูลซุนเข้ามาทุกทีแล้วในไม่ช้าก็มาหยุดอยู่บนระเบียงดูสิที่รักเจ้าบ่าวสุดที่รักของคุณมาแล้วเสียงจากห้องจัดงานแต่งงานก็มีเสียงผู้ชายที่ฟังดูเจ้าเล่ห์ดังขึ้นมาแล้วก็มีเจ้าบ่าวสวมชุดแต่งงานสีแดงเดินออกมาจากห้องจัดงานแต่งงานฉันมองเห็นใบหน้าเขาชัดเจนในแสงจันทร์ฉันรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกในขณะนั้นก่อนที่เจ้าบ่าวผีจะมาฉันนึกภาพหน้าตาของเขาไว้ถึงหมื่นแบบแต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นปีศาจม้าที่บำเพ็ญเพียรจนมีฤทธิ์บนตัวเขามีหัวม้าอยู่ชัดเจนตอนนั้นฉันนึกถึงข้อความบนกระดาษของฤาษีท่านนั้นขึ้นมาผียากจะเปิดตัวประกันดูเหมือนว่าเขาจะเตือนฉันคนร้ายที่จับซุนเฉียวไปอาจจะไม่ใช่ผีฉันด่าความประมาทและความเย่อหยิ่งของตัวเองในใจแต่ไม่ว่าจะด่าแค่ไหนก็เปลี่ยนความจริงตรงหน้าไม่ได้ที่สำคัญที่สุดคือท่าทางไร้เวทของฉันไม่มีผลกับม้าเหยาเลยฉันมองม้าเหยาเดินเข้าไปหา เจ้าสาวบนเตียงทีละก้าวฉันตื่นเต้นจนแทบจะบีบดาบไม้พีชในมือแหลกละเอียดตอนนี้ข้าจึงได้แต่ภาวนาในใจให้ม้าเอวและขั้นตอนการสอบสวนเป็นไปด้วยดีหวังว่าแผนกพิธีกรรมคงจะช่วยอะไรได้บ้างแต่มือของม้าเอวเมื่อสัมผัสเจ้าสาวแล้วแผนกพิธีกรรมก็ไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆเห็นได้ชัดว่าของวิเศษป้องกันปีศาจพวกนี้ไม่อาจทำอันตรายเขาได้เลยแม้แต่น้อยรวมถึงดาบไม้พีชในมือข้าด้วยมันเหมือนของประดับอยู่ตรงหน้าเขาม้าปีศาจตรงหน้าเริ่มถอดเสื้อผ้าเจ้าสาวแล้วถอดเสื้อผ้าออกตอนลากเจ้าสาวมาถึงชั้นล่างสุดท่าทางของมันก็เปลี่ยนไปทันทีแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาดวงตาโตของม้าปีศาจจ้องมองตู้เสื้อผ้าที่ฉันอยู่อย่างไม่วางตาใครกล้ามาขัดขวางคุณปู่ม้าฉันไม่ติดกับดักคำพูดนั้นหรอกฉันผลักประตูตู้เสื้อผ้าออกแล้ววิ่งออกไปแต่ปีศาจม้ามันเร็วกว่าที่ฉันคิดฉันเพิ่งออกมาจากตู้เสื้อผ้าก็ถูกโซ่เหล็กตรึงไว้แน่นแล้วเจ้าตัวเล็กยังเด็กเกินไปที่จะมาต่อกรกับคุณปู่ม้ายังเป็นสาวงามอีกด้วยนะใบหน้าที่โกรธจัดของปีศาจม้าแล้วก็เปลี่ยนสีหน้าทันทีแล้วเอาจมูกมาดมฉันสาวงามคุณยังมีกลิ่นหอมอยู่เลยนะหอมชื่นใจจริงๆฉันทำหน้ารังเกียจแล้วหลบหน้าม้าปีศาจที่เข้ามาใกล้แต่ม้าปีศาจกลับหัวเราะแล้วก็ชกเข้าที่หน้าอกฉันฉันชอบนิสัยร้อนรนแบบนี้ของเธองั้นก็มาแล้วก็มาเป็นเมียน้อยของฉันกับซุนเฉียวซะเลยม้ายาวพูดพลางอุ้มฉันขึ้นไปโยนลงบนเตียงม้ายาวฉันมีสามีแล้วแกกล้าแตะต้องฉันเหรอระวังเขาจะบิดคอแกนะก็เป็นภรรยาคนอื่นอยู่แล้วนี่นาเป็นภรรยาคนอื่นดีออกยิ่งกว่านั้นคือภรรยาของคนอื่นผู้จบมือของเขาก็เริ่มคลายเสื้อผ้าฉันแล้วกลิ่นเหม็นของปีศาจม้าทำให้ฉันคลื่นไส้ฉันเริ่มเรียกหาแอนตากติก้าในใจงูโรคจิตตัวนั้นปกติจะเขี่ยทิ้งยังไงก็ไม่ไปแต่ตอนสำคัญกลับหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ฉันด่าแอนตากติกาในใจไม่หยุดแต่เวลาผ่านไปทีละนาทีทีละวินาทีเขาก็ยังไม่มาฉันรู้สึกสิ้นหวังทันทีขณะนั้นเองม้าปีศาจก็กำลังจะเข้าสิงสาวงามลองชิมฝีมือไม้กายสิทธิ์ของข้าดูเถิดจู่ๆในขณะนั้นทางซ้ายและทางขวาของฉันก็มีเงาสีดำและสีแดงพุ่งออกมาอย่างฉับพลันพวกเขารุมทุบตีปีศาจม้าปีศาจม้าที่ถูกโจมตีร้องครวญด้วยความเจ็บปวดแล้วกระเด็นขึ้นไปบนอากาศส่วนเงาสีดำและสีแดงสองเงาที่เพิ่งพุ่งออกไปนั้นเงาหนึ่งกลายเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงสง่าสวมชุดโบราณอีกเงาหนึ่งกลายเป็นสุนัขจิ้งจอกสีแดงมีหางเก้าหาง